เออ <laughs> อันนี้ค่ะมาถึงวัดแล้วตอนนี้เตรียมตัวทำงานจ้ะ อันนี้คืองานของที่วัดวันนี้มาดามก็มาซอยงานอยู่วัด อันนี้ล้างอันนี้บักบักอึก่อนมาดิ
แต่เองดันบนหรือคงยายนี่
เออเดี๋ยวมาล้างก่อนนะจ๊ะ นี่เอานะคือมาเจ้าอยู่ในระยะไปตั้งมีอย่างเดียวล้างเนี่ยค่ะนะ
ล่าง
ล้างขัดถือ
แม่บอกอีสกอตใบถูทูจังหน่อยเลยนะ
กัดใบเนาะ อือ
บางตัวมันก็เป็น
โอ้ย
แต่ว่ามันอ่อนอ่อนนะ
ป้าย
วัดทางมานอกเขาก็เป็นตัวเงินนะคะ ตอนยกเปรี้ยว
นี่ค่ะ
คือ
มาด่างก่อนมาด่างก่อน ถ้ามีเวลาก็เพราะว่ามันแกะยากนะ
ไอ้คือเด้อเรื่องนี้ คือเด้อนะ
นี่สกปรกหน้าดูด้วย
จะหมดนะคะ วันนี้นะคะทำบุญกันนะคะ
จ้าทำบุญจ้าจ้านี่มาดามล้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เฮาก็สิมาปอกเปลือกเนาะ ต้องรอปอกเปลือกก่อน อันนี้ก็คือมันค่ะ ล้างต่อเลยโอเคคนล่างคนล่างดีไปได้มาขัดเพิ่มเติมรู้แหละมันยังไม่ดีเลยนี่ล้างไปก่อนเสร็จแล้วจ้ะส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือเอามาปอก นี่ เอ้ยเพิ่นเอาไปปอกก่อน มาดามก็คือล้างต่อไปนะคะ
เดี๋ยวนี้เนาะ
ยะน้ำแล้วอันหนึง
เออ
นายเย็บผ้าบ่
นางเย็บผ้าเย็บเสื้อเย็บชุด เฮ้ย นางเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเฮ็ดไปเลยเดี๋ยวจะเอาออกให้ มันเปื้อนเข้าใจบ่ตั้งกำลังสุด
ชุดนี้แม่จะให้แล้วคูดกัน
เออเดี๋ยวจะเอาไปส่ง
ทีนี้ก็สิโบคูดเครื่องเพราะว่าเครื่องมันจะไอ้พี่ล่ะจะมาชรีจะมาชรี คูดมาเกี่ยวกับเครื่องมัน อันนี้มันมันมัน
นี่ขูดขูดฝอยๆเลยใช่ไหมคะ
เออคูดฝอยๆคือ
มันตัวนี้เจาะพร้อมเลยกี่
ฮะ
เจาะเจาะตัวไหนที่ทาล้างเสร็จอ่ะ
อ่อนตัวเองเลยอันมันเละ
เออไม่เละ
เออมันเละเลย
ต่อเลยค่ะ
แซ่บด้วย
เตรียมงานเต็มที่ ไม่ได้ถ่ายเขาได้ถ่ายแค่ข้างล่าง หม้อเจ้าเดี๋ยวนี้เจ้าเจ้าไม่ได้
มาเอาอย่างโอเคเราดึงนี่อยู่
ดึงเยอะเนาะ
อืมเด็กมันจะไม่นะ
จะไม่เนาะไอ้เจ้าเจ้า นี่ซอยกันจะงานวัดงานวัดซอยกันเด้อนะ
นี่เลยโอเคนะ
เบิ่งทางนี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้
ทำไม
ทองคือกันอันนี้เตรียมไว้ โอ้นี่ปอกเรียบร้อยแล้ว นี่ปอกเรียบร้อยแล้วเตรียมนะคะ
ฮะ
สับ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  มีแต่สาว อันนี้ข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวนึ่งจ้า
ข้าวเหนียวนึ่ง
เหนียวจริง
เออนี่ข้าวเหนียวใหม่เลยเด้อนี่เด้อ
ๆจ้ะ
ข้าวเหนียวใหม่ๆเลย กินเลยก็แซ่บเลย กำลังทำกับข้าวอยู่จ้ะ เดี๋ยวจะได้กินข้าวพักกินข้าวเที่ยงพุ่นละอันนี้มันนึ่งอยู่นะคะมันนึ่งค่ะ นึ่งก่อน เดี๋ยวก็จะได้กินแล้ว เกือบอันนี้มันแตกแล้วน่าจะสุกแล้วนะ แตกเรียบร้อยแล้ว สุกแล้วล่ะ ลบก่อน อันนี้ อุปกรณ์การทำกับข้าวที่วัด อันนี้ก็หมูลาบปลาตอง
ลาบปลาตองค่ะ
ลาบปลาตองสุกๆแล้วนะคะ
ค่ะสุกค่ะ
อ๋อของแสบมาแล้วของแสบมาแล้ว เด้อมาดามก็เคยอาศัยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะ
ค่ะ
อันนี้
มาดามเคยทำไหม
เคยค่ะแต่สมัยใดและบุญ
เหรอ
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สมัยนี้นะ
บายค่ะอันนี้คุณอันนี้นะคะแม่ครัว เรากินฝีมือจ้ะ
ค่ะ
อย่างเนาะอยู่นี่ปลาทอดแน่ๆเลย
บ่พัดค่ะ
พัด พัดนี่โอ้บ่ปานได้พัดนี่อันนี้อันนั้นของขายดีอยู่นั่นค่ะ อันนั้นขายดีเด้อ อันนั้นก็ท่านเรียนสุกอยู่เพิ่นก็สิคั่วให้สุกเรียบร้อยก่อน เติมน้ำเนาะค่ะเนาะ
กินดิบค่ะ
บ่กินดิบเนาะ
ค่ะ
แม่นอยู่ดอก ปาดมีแต่ของแซ่บๆอันนี้ก็คือหยังเฮานี่พวก
ค่ะ อ่ะปิ้งโซฟา
ปิ้งส้มปลานะคะ
อันนั้นคือปิ้งไม่ห่อใบตองปิ้ง
อ๋อห่อใบตองปิ้ง
ไม่ทอดค่ะ
โอ้ของแซ่บของแซ่บ มีแต่แนวกินแซ่บๆมีอะไรให้เรากินอีกโอ้อันนี้แกงหน่อไม้ เนี่ยมาวัดนี่ชอบสิ่งนี้แหละ <laughs> มีแต่ของกิน เจีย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 ก็คือกินนะคะเนาะ โอ้ยของแซ่บของนัวทั้งนั้น มึงเด้อมึงเด้อ กับข้าวอีสานบ้านเรานะคะ นี่เขาสิลงไปเรื่อยๆก่อนลาบปลาตอง
ลาบปลาตองค่ะ
เออ จะแซ่บไปดีได้ลาบปลาตอง นี่ เสร็จแล้วก็สิมาเป็นแนวนี้บัดนี้
ค่ะเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เสร็จนี่เราจะน้อยเขาก็เขาก็กินได้แล้ว
ค่ะ มันจะเป็น ค่ะ
นี่เป็นบุญๆเลยเนาะ
ค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เขาจะเป็นก้อน
รอกินค่ะ
ค่ะ
<laughs> รอกิน ถ่ายทำก่อน พักงานนิดนึงแล้วก็เห็นงานต่อ นี่แหละมาที่วัดก็จะเป็นแบบ ความสุขที่ได้มาค่ะ นี่ก็ ปลาเนาะค่ะเนาะปลาทอด ปลาทอดเรียบร้อยข้าวเหนียวเพิ่นก็เรียบร้อยแล้วห่อใส่นี่จ้ะ อุดมสมบูรณ์มากมาที่วัดแต่ละที <laughs> อันนี้คุณยายคุณยายทั้งหลายนะคะ นะ โอ้โอ้โอ้สะดุด สะดุดรักคนนะ คลิปนี้มาดามขออนุญาตจบสำนีแล้วค่ะเด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อจ้า สวัสดีนะคะ